สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับลุงหรั่งขายของครับนี่เครื่องมาเลยใช่ไหมพี่ 3,100 หรือ
เครื่อง
3,000 นะครับ
3,000เนี่ย
3,000 โอเค
วางมาใหม่นะเนี่ย
ครับ ท่านผู้ชมครับ Trooper Diesel นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้สวยมากนะครับ มันเป็น หุ้มหนังนะมันจะต่างจาก ตัวเดิมของปี 96 นะครับอันนี้เป็นของปี 95 นะฮะแต่ผมชอบที่เขาหุ้มหนังแบบนี้มากเลยนะฮะ ย่นๆหน่อยมันดูมีมิตินะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับภายในเบาะหนังสีดำนะครับ สวย ท่านผู้ชมครับดีเซลออโต้นะครับคันนี้นะ วางเครื่องของ Trooper ตัว 3,000 นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ของตัว Trooper นะครับ อันนี้คือเสียงเครื่องเขาครับท่านผู้ชมครับ ภายในสวยมากนะครับ เบาะหนังสีดำ แม้จะเป็นปี 95 นะท่านผู้ชมครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขา เจ้าของเขาทำดีนะครับทำค่อนข้างสวยค่อนข้างรักษานะฮะ ที่สำคัญคือเปลี่ยนเครื่องเป็นดีเซลแล้วนะครับ สวยงามมากครับ ประหยัดด้วยนะ เครื่องดีเซลนะครับ ใส่แก้วน้ำ2แก้วนะฮะของ Trooper ผมชอบมากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกะ เล่มเอกสารครบนะครับ เล่มอยู่ในนี้ไหมไม่รู้นะฮะอยู่นี่แหละตรงนี้นะครับ สวยงาม แผงคอนโซลท่านผู้ชมครับ คันนี้คอนโซลตรงนี้ยังไม่แตกนะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่าว่าไอเนี่ยแตกง่ายมากแต่คันนี้ยังไม่แตกนะครับ เจ๋งเลยนะครับ ซีดีมีให้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอันนี้คือแอร์รองเท้าของผู้โดยสารตอน2นะครับ มีแอร์นะ เราต้องเปิดรองเท้านะครับ ท่านผู้ชมเรามาลองขับกันนะครับ เปิดแอร์ โอเคกด AC นะครับ อย่าลืมไหว้พระด้วยนะครับ นี่เป็น Trooper Diesel คันแรกนะครับของลุงหรั่งเลยที่ได้มาลองนะครับ เป็นบุญตูดมากนะครับ ลุงจะวนให้ดูว้ากล้องลุง อีกแล้ว ลุงจะวนให้ดูแค่นี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวก็ให้เจ้าของเขาพาไปซิ่งนะครับ เพราะว่าที่นี่ลุง ไม่คุ้นนะที่อยุธยานะฮะ คือลุงไม่คุ้นกับเส้นทางนะครับไม่คุ้นกับชุมชนนะเพราะงั้นลุงไม่กล้านะลุงจะไม่กล้าขับนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เจ้าของรถพาทดสอบรถนะครับ
มันก็ไม่กระสั่นอะไรอยู่ข้างในไม่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้มันโอเคแล้ว
เครื่องมันเงียบแล้วป่ะพอมันได้อุณหภูมิแล้วมันจะเบามันจะเงียบ
ครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายหน้าพี่นึกแป๊บหนึ่งนะครับโอเค <laughs> ท่านผู้ชมวันนี้คือเจ้าของรถนะฮะ ไม่ใช่รถลุงหลังนะรถพี่นึกนะครับ เดี๋ยวไปซิ่งที่วัดคลอง พุทธา
ไปข้างนอกหรือไปข้างใน
แค่ไปยูเทิร์นตรงวัดคลองพุทธาครับพี่
วิ่งยาวไปเลยไม่ต้องกลัวไปเชียงใหม่ก็ได้
ไม่ ไม่เอาครับ
เหยียบไปเถอะ104ไม่ต้องกลัว
104เท่านั้นนะครับ
140ไปวิ่งไปเถอะไม่ต้องกลัว
อ๋อ
รับประกัน เรื่องวิ่ง
โอเคเครื่องเปลี่ยนมาเมื่อไหร่นะครับพี่
ลงเลี่ยมเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างถูกต้องหมดไม่ต้องกลัว
ลงเล่นหมดแล้ว
ถูกต้องหมดเลยไม่มีปัญหา
ครับ โอเค
จะไม่ถึงปีเลยเปลี่ยนมา
เปลี่ยนเครื่องยังไม่ถึงปีนะท่านผู้ชมเพราะงั้นจะยังได้ความสดของเครื่องอยู่
ครับ สดอยู่เครื่อง
ครับ
เอาเท่าไหร่
เอาเถอะ
เนี่ย
ไม่ต้องขับแรงแค่ให้รู้เฉยๆ <laughs> อย่านะพี่
<laughs> ปืนไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้หลังขับดีกว่ามันชัวร์จะได้รู้เลย
อุ้ยไม่เอาครับ ไม่ ผมขับแค่นั้นก็พอผมนั่งผมก็จับอารมณ์ได้อยู่ พี่ป่องนี่ตัวซิ่งเลย
ง่าเขาปืนแต่นี่พอกันนะ
พี่นึกไม่ต้องก็ได้ <laughs> เพราะมันคุ้นนะครับพี่นะคนไม่คุ้นเนาะ
เรามีประกันแล้วยังมีอยู่ไม่ต้องไปกลัวละรถทำไว้หมดทุกคันนะผมไม่กล้านั่นเรื่องประกันรถเนี่ย
ประกันชั้นไหนครับพี่
ประกันประเภทสองประเภทสามอะไรไม่รู้
สองหรือสามครับ
ประเภทสามนั่นแหละดูด้วยแล้วเลย
ประเภทสามนะครับ อ๋อโอเค
เอกสารเราอยู่ในรถหมดใครเอารถไปได้ครบเลย
ครับ ผมเห็นอยู่นี่อยู่ในนี้
ไปเซ็นโอนเอาเองได้เลย
<laughs> โอเคครับ
บัตรประชาชนก็มีเป็นปึกๆเลยบางทีถ่ายไว้อะ
ให้เขา
เพราะเดี๋ยวคนโน้นก็ให้มาเซ็นโน่นเซ็นนี่เราก็ต้องเซ็นให้เขาก็ต้องให้บัตรให้เขา
อ๋อ พี่ปองบอกว่าพี่นึกเป็นประธานสภา
ใช่ครับ
อบตนะครับ
ใช่ครับผมเป็นประธานอยู่ อบต.ตลิ่งชันบึงลาน
ครับ
2 ตำบล
สองตำบล
จริงแล้วลุยดีที่สุดเลยคันนี้ผมไปลุยโดยเฉพาะเลยตอนนี้ มันวีโก้มีอยู่คันหนึ่ง4 ประตูอ่ะตอนนี้มันยัง ก็น้องเขาไปจัดไฟแนนซ์ไว้มันติดไฟแนนซ์อยู่ว่าจะมาขายอยู่เดี๋ยวก็ขายหมด
ตัววีโก้ใช่ไหมครับ
4 ประตู
โอเค
ปี2007แต่ก็
จัดไฟแนนซ์อยู่
ใช่มันจัดไฟแนนซ์จัดน้องเขาจัดไฟแนนซ์ไว้ไง
อืม วัดคลองพุทรานะครับ วัดคลองพุทรานะครับท่านผู้ชมครับมาเที่ยวได้นะฮะบางปะอินอยุธยานะครับ
ใช่
จะบอกว่าแกต้องมาทำบุญที่นี่ตลอด
ก็เคยมาอยู่กันที่ไหน
ครับ ดีเซลออโต้นะครับท่านผู้ชมครับ
เซลอโต้โฟวิน
four wheel
ไม่ต้องกลัว เกียร์เกอร์ใช้ได้ปีหมดทุกจุด
ครับ
กระจกไม่ต้องกลัวว่าไม่ขึ้นหรืออะไรขึ้นได้ตรงได้ทุกบาน
พร้อมใช้นะครับ
พร้อมใช้
พร้อมโอนนะฮะ ชมดูภายในนะครับ มีผ้าเน่าด้วยผืนหนึ่งผ้าเน่าพี่ป๋องเอามาวางไว้ป่ะ
เนี่ยมันเหยียบได้นะ พูดนะ นะ
ผมกำลังนั่ง จิกเบาะอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวจิกกันจิกก่อน
มันพูดดีนะ มันออกไปดีเหมือนกันนะครับ
ครับ เครื่อง3,000
เครื่อง3,000
ครับ3,000อินเตอร์3,000ไม่พี่3.0 เนาะ
ครับครับ
มันมีอีกตัวหนึงเป็น3.1ยังไงฮะมันไม่มีอินเตอร์เหรอครับ
ไม่เลย
ใช่ไหมอ๋อตัวนี้3.0อินเตอร์นะครับ
ใช่ ใช่ กินข้าวยัง
อ๋อผมกาแฟกับขนมปังมาแล้วครับ
เดี๋ยวเอามาซื้ออะไรกินหน่อยเดี๋ยว
ภรรยาผมเขาทำกับข้าวไว้ให้ อาหารมังสวิรัตินะครับแก
อ๋อ
เขาผัดไอ้ ผัดกะเพรา เต้าหู้ไว้ให้ ครับ อันนี้เคยขับไปไกลๆหรือยังครับพี่
ไปไหนล่ะอุดรหนองคาย
ไปมาแล้วใช่ไหมฮะ
ไปมาหมดแ
เลยซอยไหมครับอ๋อไม่ใช่
ล้วแฟนขับด้วยไม่ใช่เราขับส่วนมาก
นั่นไง
ทุกบ้านขับเก่งรถตู้ก็ให้เขาขับมาหมด
ใช่ไหมคล่องมากเลยนะครับเขาขับเข้ากรุงเทพได้เกียร์ธรรมดา
กรุงเทพไปหมดปล่อยคนเดียวเห็นไหมล่ะ
ผมไม่กล้านะบอกไว้ก่อนเกียร์ธรรมดาผมยังไม่คล่องผมขับแต่ออโต้
นี่ก็ได้ทุกรถเลย
ครับ
วันนั้นไป โน่นมาไปไหนนะไปขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ไปงานแต่งลูกน้องมาก็คันนี้ไปกันเสียคนไป
อื มเป็นไงครับ
ขับมันเท่ดีอ่ะขับมัน โอ้ไม่กลัวอะไรเลยนะ
มันเท่
พี่รู้สึกว่ามันมั่นใจว่าคันนี้ มันมั่นใจว่ารถเก๋งคันขาว
มันสูงครับ
คันยาริสเนี่ยมันไปไกลๆไม่ยอมไปเลยนะ
ไปไกลๆมันทำไมเลยครับพี่
มัน ดูแล้วมันไม่ค่อยปลอดภัยว่ะรถมันเล็กรถมันลอด
อ๋อมันเล็ก ใช่มันเก๋งมันเตี้ย
เราไปทางไกลคันนี้ตลอดเลย
อืม
ขึ้นเขาลงห้วยอะไรเนี่ยไปคันนี้
ยิ่งเป็นดีเซลยิ่งหายห่วง
ใช่ไม่กลัวไง
ครับ
จะชนกับใครจะอะไรกับใครก็มั่นใจอ่ะมามั่นใจว่าตัวเราปลอดภัยอ่ะ
โอ้อย่าไปชนนะครับ <laughs>
ได้เงี้ยโอ้โห
เก่งมาโดนเราก็จะอยู่แค่ตรงแถวกันชนเรานั่นแหละ
นั่นแหละ เราถึงได้มั่นใจว่าถ้าไป ไกลๆยาวคันนี้ไป
อืมได้ครับได้
ถ้าไปใกล้ๆเข้ากรุงเทพก็จะเป็นคันยาริสสีขาวมียาริสอีกคัน
ครับ
แล้วคันนี้เราขับปุ๊บลุยเลยลงทุ่งมันไปได้อ่ะ
ลงทุ่งได้
ใช่
โอเคครับพี่
แหมไม่มีรูปซะแล้วที่ลงไปดูงานลงไปป่าไปอะไรลุยเข้าไปอ่ะ